เรา
อยากให้เฮียจีวอนเปิดบริจาคเพื่อช่วย
มีสติ ไปพิจารณาธรรมะนะอันนั้นยิ่งวิเศษเลย
รักษาน้องหมาน้องแมวจรเหล่า นั้นโอ
มีสติ้ก็ไปพิจารณา
คุณโยม เฮียจีวอนเขาช่วยทุกวันในแอปฟ้า
รูปธรรมมีสติก็ไป ค่อยๆหัด
ช่วยวันละเคส2เคสเลยนะมันหนักมากๆเลย
แล้วมันมีความสุข
หนักมากๆเลยเรื่องการช่วยรักษาแมวนี่
มีความ ชอบอกชอบใจ
หนักมากเลยแต่ละเคสนี่
มันติดไว้ การเจริญปัญญา
20,000 30,000 เลย
อย่างนี้ก็มีนะ
แต่ว่าก็พยายามทำให้เต็มที่พยายามช่วยให้เต็มที่
ชอบอ่านแล้วชอบแล้วไป เจริญปัญญานะพิจารณาธรรมะหัวข้อนี้หัวข้อนี้
ถ้าเคสไหนไม่ได้ช่วย มีหลายสาเหตุที่ไม่ได้ช่วยส่ง
ให้ใจมันมีความสุขมัน
โยมเขา
มีสมาธิ
ส่งเคสมาให้ช่วยพิจารณาให้ช่วย
จิตเราฟุ้งซ่านเรื่องโลกโลกอะไรนะปัญญาหัว
มีสาเหตุที่ช่วยไม่ได้หนึ่งก็คือความไม่ชัดเจน
ขึ้น คิดถึงธรรมะอะไรสักเรื่องของความสุข
ทำอะไรให้ชัดเจน ชัดเจนหมดทุกอย่างนี่
แล้วบางทีก็พิจารณา
ก็สามารถบอกญาติโยมร่วม
อย่าง
ระดมทุนได้แบบนั้น
อินทรีย์ห้า
แต่ถ้ามันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็
ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
จะปฏิเสธไป
พิจารณา
เพราะว่ามันเยอะเยอะมากๆเลยเราไม่สามารถที่จะช่วยแมว
ไม่ได้ทำตามนะ
ทุกตัวบนโลกใบนี้ได้
มันทำได้ไม่ได้
ไม่สามารถที่จะช่วยสุนัข
ศรัทธานี่
ช่วยหมาทุกตัว
ต้องมั่นคงเหนียวแน่น
บนโลกใบนี้ได้
ศรัทธาโผล่โผล่โผล่ไม่ดี
กัมมุนาวัตติติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนาะสิ่งใดที่เราช่วยได้เราก็จะช่วย
ศรัทธา ต่อเนื่องยาวนาน วิริยะ มันต่อเนื่องยาวนาน มั่นคง
เป็นอย่างนั้น
ไม่คลอนแคลน สติกับปัญญาเนี่ยต้อง
ต้ องให้ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้แบบบริสุทธิ์ต้องให้ชัดเจน
ไม่ใช่ต่อเนื่องยาวนาน ซื่อบื้อ